เอ้ยลืมไปนี่หว่าอัพคลิปอยู่ ก็ตามที่เห็นนะครับ มาคอมเมนต์กับช่องนี้นะคะอุ๊ยทำไม ให้แค่นี้ก็พอนะครับ มันบัง เออมันบัง รถหายแป๊บนะรถหาย รถไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เพิ่งพังบ้านไม่เยอะ นึกว่าจะได้ พี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ใครวะ ใครวะ เกม ร้านเกม จึ๊บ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 เอ้ย ไม่มีใครมาเลยเหรอ ไหนบอกว่าร้านเกมไง ทำไมไม่เปิด ร้านเกมต้องเปิดทุก24 ชั่วโมง แล้ว โอเค เร็วเพื่อน ตุกไปไหนวะ เพื่อนไปไหนเนี่ยไอช่องนั้นน่ะได้ไหนหมดแล้ว ทำไมได้สึกเสียงตัวเองเด็กลงมา อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันหยุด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 อย่าทะเลาะกัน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  ว่าตัวเองนั้นมันจะเสือ มึง ใคร โอ้เผลอไว้ด่าช่องนั้นสิ ชิบหายละเดี๋ยวนะ มันใช่หรือเปล่าวะมันต้องมีชื่อบนหัวดิ เดี๋ยวนะ ไม่ตอบอีก เอ้ยอ่ะ จบอินได้ละ ช่างมัน ไปกันต่อ ไม่เอาอะ กี่กระลับอะ สไตล์แบบไม่สไตล์แบบมีหน้า เอาสไตล์ขากุดมาดีไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไปหาสไตล์ขากุดก่อน มาแล้ว เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ใส่ 10122 315 315 682 6 8 8 2 313 7 เสียเวลาไปเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ๊ย ไปหาต่อ อยู่ไหน กระดาษเปล่า หาไม่เจอครับทุกคนผมหาไม่เจอ ลอง ดูในกระดาษดูดิ เผื่อ ที่คนคอมเมนต์ให้สั่งว่าไว้ โอเคไม่มีสักรหัสไม่ต้องทำ เอออย่าไปมองอย่าไปมอง ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยแฟนมา แฟนเรามา อยู่ในบ้านเราตอนนี้ อย่าเพิ่งงอน มาแล้วพี่มาแล้ว ที่หาลบ เผื่อลบไป เผื่อลบอะ ไม่ได้แต่งตัวคู่อะ ไม่รู้เขาเป็นคนไทยหรือเปล่านะ เป็นละฮะหนอ ร้อนอยู่ ช่วงนี้ร้อนอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แฟนเรามา โดนตบขาวโดนตบขาวโดนตบขาวมา มองอะไร เฮ้ย ไอ้ขาว ผู้เล่นเป็นเพื่อนร่วม ห้อง ใส่อีกทีดิ เพื่อจะทำให้เท่ขึ้น โอ้ อย่าเกิน10 นาทีไม่นั้นช่องจะบิน เพลงอะไรวะ เพลงซ้อนกัน ปีก ว้าว ตัวอะไรอ่ะ มาเป็นพิกเซล มันมีอะไรเบิ่มๆวะ รู้สึกมันมีอะไรเบิ่มๆอ่ะ พี่มองอะไรอ่ะ ตาเราว่างสำรวจ ร่างกายตอนนี้ นะเธอมีหน้าหุ่นยนต์ไหมอ่ะ ปรับนะ หน้าหุ่นยนต์น่าจะอันนี้นะ perfect หรือยัง ฮะ perfect หรือยัง